ครับผมตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วครับ ดูรถมันรถมันไอ้บอยไอ้บอย แล้ว เลย เพื่อนมาหาครับข้างหน้าครับข้างหน้า รถแรง ราคาสามหมื่น ขี่รถดีออกออกถือว่านี่ นี่นี่เลี้ยวขวานี่ปุ๊บขึ้นทางไงเลี้ยวซ้าย เดี๋ยว ระวังรถข้างหลัง ต่อนะ ไปไหน
จะออกไปอันนั้น
เดี๋ยวลบรถก่อน
จังหวัด
ไปอย่างวัด
อัน โอ้เราคือว่าคนพากันเรียนกูตา
แก้วะแก้วะ
แกจะได้กังเว้นอยู่
บัว เป็นหยังไป
ไปสวัสดีพอจ้า
กี่ดิกี่ดิ
โอจากขุขันธ์ไปศรีเกษห้าบาท ที่ตั๋วรถไฟแล้วเรียบร้อยหมดเลยเพิ่นว่าเจ็ดสิบบาทเพิ่นว่ามันมันเหลืออยู่สามบาท
ขากิน ขากินบ่ได้พอดี
ตีตั๋วแล้วเหลืออยู่สามบาท ที่แรกเพิ่นให้ร้อยหนึ่ง หมายกู้ขึ้นรถแล้วกำนันจัน ไปถีบสามล้ออยู่เมืองศรีสะเกษ ไอ้เชียงทวนที่ขี่รถไป
หยังเพิ่นสิเพิ่นสิส่องไปมันใดแล้วนี่
เออ
สองไม่ใส่
ไอ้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 เชียง
ส่งไปมันใดนี่
อัดไว้ผู้เฒ่าบอกกัน
ทวน ฮะไอ้ไอ้เชียงทวนขี่รถไปสิไป
บอกสมัยเด็กน้อย
อุบลเพิ่นไปทหาร กำนันจันว่า
ม่วนตัว
ขี่รถไปไปผู้ที่พาไปเพิ่นว่า
บอกให้ม่วนก็ม่วนไอ้เว้าเรื่องเครียดบ่เอานำดอก
คันแม่น คันแม่นกำนันจันเอาไอ้
แต่อย่าไปบอกเรื่องเครียด
ค่าสามล้อห้าบาทนั่นนะตั้งแต่ มองลงรถนั่น
กูบ่เหลือหยังพอบาท
บ่เหลือบ่เหลือพอบาท
โอ
มาหอดกับฝนลิ้น้เสียแจะ
ยเว้ย
ฝนลิ้นเสียแจะ
ไอ้เพิ่นลงรถก็บ่ฮู้หน้าน้ำเองหน้าเฮือนอ้าก็มีแต่คลองน้ำหมด
เพิ่นว่าไปเนี่ยเด้อเพิ่นว่ากกโพก ว่าหอดกกโพกก็มีแต่หนังหมด ไปในกระแทกกันนี่ก็กระแทกมานั่ง
บัดนี้ก็ เลาะนำเงินนา
ก็จะทำอย่างนี้
น้ำตาไหล
งั้นนาย
อยู่ไก่อยู่
อยู่ในฐานี
อยู่โคราช
อยู่
ได้ยินแต่ผู้เอิ้นมุนๆตกก็ผู้ใดน้
ตาสร้างตาสร้าง
ย่าหนูนะย่า
อมาเอิ้น
อาหนู
น้องปู่นะคน
ยา
ผู้ใด
น้อยเพิ่
น้องพอ
น้อมาเอิ้นว่าเด้อิหยังคือจั่งเสียงเสียง
นอยู่พู้นเอาผัวอยู่พู้นซี้นะ
อันตาสั่งไห
พูนว่าเด้
ปูตาทางอะนะ
น
อืม
ยาตาทางอะนะ
เออเพิ่นไปตาสั่งนี่เพิ่นไปเฮ็ดงานน้ำปลาป่าอยู่พุ่นแล้ว
อีพอยมา มาหอดไปยืน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เหลือแต่ปู
งามงามไอ้พี่หลองงามมาทางหลังกับมาตบบาเปือบกับตกโตไอ้โตไอ้พวกนางไอ้โรงเรียนสมัยตะกี้ยาวๆเนาะ อีพอมา จะไปหาใครคนว่าก็ตะคอกใจยังกัก
อันนั้นมันพยายามลงเรื่อยเขาทางลงเรื่อย
เออไปไปหา ไปหาพี่มุน
อาปอด
เออบ่บ่ได้ท่านท่านหูอาปอดนะ พระมุนอยู่กับใครคนนะเป็นอะไรคนนะเด็กๆตักคือต้นเติบอ๋ออาปอดอาหมอน อ๋อคนน่ะมาตามมาคนน่ะแผ่นสองแผ่นเพื่อฝา กันนำทั้งไตหมา
มันมืดนำก็น้ำมันก็เลิกเลาะเรือนเพิ่นไปงานนามันลุ่ม
ไอ้มันไอ้จอกหลอกไอ้หลอกพูดพูดฮอดสวมบ่เกียดพุ่น
มันก็รอ ค่ำมาตามหัวโต๊ะพอเห็นเพิ่นก็อีพ่อแม่อ๋อยก็ไปนั่งหลีน้ำตาหลุดหลุดหลุดต้นไอ้น้องก็เลยต้น
พอฮอดเพิ่นว่า ไอ้ประตูเขาก็ปิดอยู่เนาะประตูทางรถแล่นเขานี่ออกไปทางนี้เพิ่นว่า เราไปจะได้ประตูมันปิดอยู่
โอ้ยจะแม่นเนาะ
เพื่อประตูอ้อม ทั้งดีแต่ไอ้หมาน่ะมันบ่ หมางามบ่ได้เนาะตอนนั้นเออ
เออแต่หมาในเฮือนอ้าวนั่นติหมาไอ้เขียวนั่น
ไปฮอดเพิ่นกับเพื่อไปกับไปฮอดไอ้เต้าทานเพิ่นก็เอา คนกุบ
เป็นแสบเป็นสาวอะไรไปไหนตางานสั่งก็บ่ได้ไปตรุษจีนก็บ่ได้ไปหยังก็บ่ได้ไปสิ
อยู่กับ ไปขึ้นในเต้าทาน ดีแต่มันบ่ตกเต้าทาน เพื่อประตูไปไป
บ่
ไปเทื่อเดียวเราไปขึ้นไปขึ้นรถในสี่แยกเจ้าผู้ใดมาหยอแอวกูไปหีแม่ดอกล่องล่องหายแม่นี่หล่น
ฮอดประตูน้อย ไอ้ คิด คิดว่า คิดว่าเอ้ยมันมีเอ้ยเพิ่นว่ามันมีประตูน้อยอยู่ทางที่ตกเพิ่นว่า
ไปมาดอก
ต้องก็เพื่อประตูไปไปฮอดประตู
ส่งไป
พอฮอดประตูปั๊บออกประตูก็มีแต่น้ำหมอลุย
นั่นสุก
บ่ได้สูงเลยนะอีมัน
อีก
มันบ่ทันสู้ดอก
ก็ใช้ทานอีกที่เรา
อีกจังหน่อย
โอ้ยบ่คือดอกวันอาทิตย์มาอยู่
ท่านสด
แล้วก็ย่างพายน้ำมากับเพียงนี่เว้ย
เนี่ย
มาฮอดกับหมาเขียวเฮือนพวกโอ้มาก
บ่ได้เว้าเรื่องด่าผู้ใดเนาะเว้าเรื่องอดีต
เต้นขึ้นไอ้ต่อดูเขาตัดเครื่องนึงนั่น
อยากเห็นน้องเขาเอง
เสียด
ใส่ทานอีกแน่
มูนมึงถอยกูนะ
ทานใครก็ใส่ทาน
กูเสียดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ซื้อหยังเราเว้ย
จะเออนี่มันนี่มัน
ฮะ
อาติงอาติงถือไฟตะเกียงพี่มูนใครเรียกคนวะมันถือไฟตะเกียงติงมันบ่มีไฟหมอไอ้ไฟป่าไหนตะกี้มีตะเกียงเนาะ
เออก็ตะไต่ตะเกียงไต่คันสงกรานต์กันเพิ่นเล่นตามทุ่งนาก็ตะเกียงเจ้าพายุ ตั้งกลางเลย
ไปกิน
อัน
อืม
อยู่
นั้นเขาเล่นม่วน
บ่
เล่นสงกรานต์ก็
นั่น ไปตีตั๋วแล้วเหลือเงินอยู่สามบาท
เล่นสิบ้ากันบัดนี้ก็ ทางฝ่ายชายแพ้ก็รำวงกัน
ไปซื้อ อัน
อืม
พอดีผัดยาย
ฟ้อนกัน ทั้งผู้เฒ่าผู้โอ
ไอ้เขาเขาเอิ้นหยัง
อืม
เขาเล่นม่วน
ยายหยัง ชื่อหยังไอ้พี่น้องยายบอดนะ เพิ่นอยู่ในหัน
นี่แทน
ยายแพนเออ มึงไปไสแล้วเนาะเพิ่นว่าสิไปหาเอื้อยอยู่โคราชเพิ่นว่าก็บอกเพิ่น นี่มีเงินอยู่สามบาทนี่สิซื้อยาสูบยากองทิพย์ยาลุงทิพย์ ช่องช่องละ สิบสลึง
<laughs> เลยอยู่หาสิตังค์
แล้วเมื่อกี้เราตั้งแต่เช้าจนฮอดโคราชนี่อยากน้ำก็ไปกอบไอ้เปิดก๊อกห้องน้ำกิน
<laughs>
ลงรถแล้วสามทุ่มเว้ยโอ้ยกูจะไปปองไหนเด้อ ลงลงรถสามทุ่มแล้วเนาะว่ารถมันฮอดสามทุ่มเออ
ฮอดสามทุ่ม
กูจะไปปองใดเด้อนี่มาเหลียวมาหนทางก็มันบ่แม่นหนทางมีแต่
รถไฟออก สามโมงอยู่พี
ฮะ
รถไฟออกสามโมงอยู่พี
เออสามโมงแล้วพี่ โยมา ก็หอดไปเขียนขันหมาก สูบคนสูบยาแล้วไปเขียนขันหมากอ้าหนู
เออเกิดมาก็ติดยาแต่น้อย
โย
ก็สูบตั้งแต่อยู่ปสองพุ่น
ก็น้อยๆเขาปลูกหญ้ากับไอ้ไต้หอยไต้หอยมันน่ะมันก็เพิ่นรูดมันก็เพิ่นก็ดักดูดไอ้แม่น่ะเป็นคนหาย
สูบตั้งแต่ปสองพุ่น
ปานนั้นดาทะลุ
แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเขาเขา
ไปเฮ็ดงานลงเรือ
เขาจับบ่ได้
ไปเฮ็ดงานลงเรือเพิ่นให้ไปอยู่มาตัด รับหัวใหม่มาตัด ปล่อยเพิ่นว่ามื้อนี้คนขี้เลื่อย ออกไปไปนอนหลับลงเว้ยมัน
เขานานเป็นอยู่แหละ
เขาหาหมด ก็ โอ้มัน มันนั่นก็ดีอยู่
มันหยังล่ะเว้ยคือจั่งบ่ต่อลูกต่อหลานแหน่
เออคือ คิดคิดแล้วก็
คันมันรวยเอามาให้แน่เด้อ
แล้วว่าว่าว่าพวกเรานั่งปึ๊บแล้วพวกเราคิดพวกเรา จมจมไปแล้วก็หลับไปเองอ่ะ เขาหาเจ้าขี้คร้านหาอิหยังก็ไปอยู่ในกองใหม่ อะอะอันนี้ อันนี้ไปเหยียบเอาขาจะได้ แล้วแล้วมึงไม่ได้บังอะไรมึงกูเหยียบขามึงดูมึงมึงตื่นขึ้นมาแล้วทำไมกูมองไม่เห็นตัวมึงเหมือนวะ อันนี้ก็เพออีตุ้มเนาะตะกี้มันไอ้กวดกี่เท่า
อือฮึ
โยกมาใหม่
เออ
อันนั้นเพิ่นเป็นคนที่แบบว่ามัดหัวไม้
เด้อ
มันเนาะเออ
รถลากเข้า โต๊ะ
โอ้ยโอ้แต่มันดีแฮะ
เลื่อย
นี่จอดไว้อยู่จมได้อยู่ มันบังเพิ่นเอิ้นมันบังบังฮะ
จื่อได้บ่ล่ะ จื่อได้บ่ล่ะ
ได้เป็นหยังสิบ่ได้จำได้